ถ้าดมแล้วมันหอมเลยนะ
เรื่องแปลกๆนะคือหอมแหละแต่มันหอมแบบ
ไปไปไปพี่แท่งพี่แท่งพี่แท่งขัด feel ว่ะไม่มีความเอออไปด้วยกันเลย
วันนี้จะได้กินกี่ตัว
ไม่ทำมาแล้ว
เอ้ยใจเย็น
ไอ้ ว่าหมายถึงว่า
เนนี่จะพูดให้กำลังใจ
จริงหรือไม่หมอดูออกคำสั่งห้ามเปิดตัวแฟน
แล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยไม่ต่ำกว่าห้าคน
เฮ้ยแล้วถ้าเปิดตัวแล้วจะเป็นไงอ่ะ
ดับอนาถ
นี่ตอนนี้โสดเหรอ
ไม่โสด
มีคนคุยอยู่กี่คน
ถามให้บ้านแตกอีกแล้ว
มันยังไม่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะ
มันไม่มีใครใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขวัญเชื่อพี่
อย่าอย่าให้เขาตัดสินใจเองแต่ใจต้อง perfect
แม้ถูกคอเลยนะเรื่องมากเหมือนกันนะถูกคอกันเลยนะ
ทำไมเป็นคนเกเรอย่างเงี้ยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับนุ้ยสุจิรา
และป่าแท่งในรายการขอข้าวกินหน่อยเราสองคนนะคะจะมาทำภารกิจเพื่อหยุดความหิวด้วยการขอกินเมนูเด็ดของแขกรับเชิญค่ะเมื่อกินเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องทำเมนูนั้นให้เหมือนให้ได
ขอข้าวกินหน่อย อืม ใช้่นุ้ยจำได้หรือเปล่าตอนที่พี่อยากได้ตึกแถวมาเปิดร้านน่ะตอนนี้พี่ไปเห็นมาแล้วนะเห็นในแซม
เหรอได้ทำเลดีแล้วเหรอป๋าไหนขอดูดิ
ใช่ นี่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 
หุยป๋าดีมากเลยอ่ะ
ดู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 ไม่แพงด้วยนะ
เฮ้ย ทำเลดีมากเลยอ่ะป๋า
ทำเลดีราคาด
ราคาดีไหม
ี
เฮ้ยงั้นป๋าช่วยหาให้หน่อยส
ได้ไม่ยากเข้าไปในแซมนี่นะอยากจะได้แนวไหนแบบไหนนี่มีทุกอย่างเลย
ิ เอาอย่างนี้ป๋าอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเลยแซมคืออะไรค่ะ
ได้ฮะท่านผู้ชมครับแซมก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือบสสเป็นหน่วยงานนะฮะภาครัฐที่บริหารจัดการสินทรัพย์แก้ไขและป้องกันปัญหาหนี้สินปรับโครงสร้างหนี้และฟื้นฟู เอ็น พี แอล เป็นองค์กรนะฮะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมอบหมายให้ดูแลโครงการคลินิกแก้หนี้จัดการสินทรัพย์มาอย่างยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปีทรัพย์มือสองต้องแซมเพราะว่าเขานะฮะมีให้เลือกเยอะมากมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดตึกแถวโรงแรมโรงงานโกดังโชว์รูมที่ดินเปล่าอาคารสำนักงานและอื่นๆอีกเพียบเลยครับ
โอ้ โอ้โห อ๋อแซมเนี่ยเขาทันสมัยมากเลยนะคะป๋าตอนนี้เนี่ยเขามีงาน
ใช่
Expo แบบออนไลน์ด้วยนะทุกๆค้นกับงาน
โอ
แซม Expo สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ใช่แล้ว
มหกรรมทรัพย์มือสองออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีมีโปรโมชั่นจัดเต็มไม่ต้องรอลุ้นโอนฟรีจัดให้แบบไม่อั้นเลยค่ะรับ voucher สูงสุดไปเลยถึง
ฮะ ใช่
หกหมื่น บาท
อืม
สามารถรับ voucher ของห้างสรรพสินค้าชั้นนำสำหรับซื้อของนะคะเพื่อเอาไป renovate หรือว่าของใช้ภายในบ้านได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าเก่านะคะของแซมรับไปเลยค่ะ
อ่า
voucher เพิ่มอีกสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทรวมเป็น
โอ
หนึ่งแสนหก้หมื่น บาทกันไปเลยค่ะโปรโมชั่นนี้นะคะเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมงาน
ฮะ
แซม Expo ออนไลน์เท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ว้าว
เงื่อนไขไปไปตามที่บสสกำหนดร่วมงาน แซม Expo สองพันยี่สิบสอง ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม เอ็กซ์โป ไทยแลนด์ ดอท คอมหรือว่า
ครับ
Facebook ค่ะ ทรัพย์มือสองต้องแซมนะคะ เข้าไปดูสินทรัพย์มือสองทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ศูนย์สอง
อืม
หก แปด หก หนึ่ง แปด แปด แปดหรือว่าสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลย ทรัพย์มือสองต้องแซมค่ะ
อื มเดี๋ยวเอาไว้แต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนุ้ยต้องไปเยี่ยมนะ
จ้ะ อุ๊ยป๋าจะให้ไปกินข้าวฟรีเหรอเฮ้หรือว่าจะมีเรือนหอนะ
อืมไม่มีพี่มีแต่แต่งข้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับค่ะ เนี่ยถ้าดมแล้วมันหอมเลยนะ
เรื่องแปลกๆนะคือหอมแหละแต่มันหอมแบบ
ไปไปไปพี่แทมไป
งานใหญ่เหรอ
ไม่ยากนิดเดียวนี่เดี๋ยวเขาก็เปื่อยแล้วแล้วก็ใส่อันนี้เสร็จแล้ว
แน่นะวิ
เออพี่มาจากไหนอ่ะตามไม่ทันอ่ะ
ใครออกใครเอาออกมาก็ไม่รู้
ขวัญชอบทำอะไรที่สุด
ไข่เจียว
จบ
วันนี้จะได้กินกี่ตัว
ไม่ทำมาแล้ว
เอ้ยใจเย็น
ไอ้ ว่าหมายถึงว่า
เนนี่จะพูดให้กำลังใจ
วันนี้จะทำให้พี่กินกี่ตัว
มันมีห้าเออห้าหนึ่งสองสามสี่เออใช่พี่
อ่าอ่าอ่า พอดีกับน้ำนะพอดีกับน้ำ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
มั่นใจ
นี่ไม่ได้ปูอะไรเยอะแยะเลยนะ
เราชอบกินเค็มนะไหนเมื่อกี้บอกอร่อยแล้วไง
หนูชอบอ่ะ
ไม่เอานะ เอาชอบเค็มอ่ะ
ก็พี่ให้หนูทำก็ต้องเป็นรสชาติหนูดิ
เออเออโอเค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 
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยเอาผักใส่หน่อยเนาะ
ไหนขอดูซิ
นี่
เฮ้ยน่ากิน
น้องขวัญของเร
ตักเลยหนู
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนอัน
า
หนู
นี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่
เอาใส่
อ้าว
ลืม
เข้าไปใส่เข้าไปไม่เป็นไร
อะไรเนี่ยนั่งคุยกันมาตลอด
เดี๋ยวนี้ใส่นี่ก่อนใส่เลย
หนวดมัน
ใช่หนวดหนวด
เพราะหนวดมันแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
ใช่เสร็จแล้ว
ก็ใช้ประโยชน์ต่อได้เอ
เอาตักตักตัก
เมนูนี้ชื่อว่า
แกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับ
แน่
โอเค มา
เย
ชิมเลย
ชิมเลยนะห้นูตักให้
วันนี้เมนูแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อทำกับข้าวเก่ง้ด้วย
โอ
เดี๋ยวก็ดีอย่าเพิ่งพูด
อยากชิมแล้วว่าอยากรู้รส
หนึ่งสอง
สองสาม
หืม
อร่อย
หมูเพียบ
ไม่เค็มเค็มของอุสามณีไม่เค็มเท่าศักดิ์สิทธิ์
อืม อร่อย ใช่
น้ำไม่เค็มแต่ในตัวหมูโอเคเลยแล้วก็มี
อร่อยนะ
ไม่เค็มนะเข้มข้น
มีความ อร่อยเข้มข้นไม่ไม่ไม่ได้เค็มแล้วก็มีความรุนแรงของพริกไทยนิดนึงอืม
ไม่หอม
อืม
ชอบเผ็ด
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
อืมออกเรือนได้เลยขวัญเอ้ย
อืม
ไปออกแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
แม่นั่น
มีหนุ่มๆเคยได้กินเมนู นี้บ้างไหม
ก็มีนะพี่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่เป็นอันนี้อ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะให้หนูทำแบบก๋วยเตี๋ยวทำให้หนูทำข้าวต้มให้ทำซุปไก่
เดี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวนี่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ
แม่ ยังไม่เครื่องเยอะกว่านี้เหรอ
ไม่ไม่เครื่องเยอะมันก็แค่เอาเส้นมาลวกแล้วก็เอาน้ำซุปน้ำซุปก้าง
แล้วน้ำซุปล่ะ
น้ำซุปก้างก็มีอะไรก็จะใส่เข้าไปก้างปลากระดูกหมูกระดูกไก่
เมนูไหนได้รับความนิยม
นิยมหมดเลย
อืม
เราก็จะแบบเห็นคุณแม่ทำกับข้าวมาตั้งแต่เด็กเราก็ชอบไปอยู่ด้วยอ่ะเห็น
อืม
อ๋อเป็นลูกมือเนาะ
เวลา เออเห็นเวลาเขาทำตอนแรกเขาไม่ให้ยุ่งให้ดูเฉยๆและยิ่งการที่เรายิ่งโดนห้ามอ่ะ
อืม
เออ
มันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำอ่ะ
อ่
อืมอืม
อยากรู้อะไรอย่าง
า
อืม
เงี้ย
จริงหรือไม่หมอดูออกคำสั่งห้ามเปิดตัวแฟน
แล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยไม่ต่ำกว่าห้าคน
เฮ้ยแล้วถ้าเปิดตัวแล้วจะเป็นไงอ่ะ
อืม
ดับอนาถ
เดี๋ยวจะเลิกกันเหรออ๋อ
อืมหรือไม่ก็คือออกอีกทีนึงคือแต่งเลย
อ๋อ
แต่แต่งต้องแต่งสองรอบขวัญว่าอาจจะแก้ด้วยวิธีการแจกการ์ด
หึ
แจกการ์ดสองรอบจะแจกการ์ดเลิกมั่นอันนึงแจกการ์ดเลิกแต่งอันนึงอะไรประมาณนี้ให้มันแบบ
อ๋อ
มันแก้ได้มันแก้ได้
เป็นวิธีสองอันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนเดิมนี่แหละไม่ต้องเลิกหรอกก็อีกทีนึง
เอาให้เอาให้ได้คนแต่งก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมพูดไม่มีใครเลยอ่ะ
เออดูน้อยอกน้อยใจ
ขวัญ
มันมันมีขวัญค่อนข้างเป็นคนที่มีความอดทนต่ำถ้าเกิดคนไหนไม่ดีมาอย่างเงี้ย
โชคชะตา
ก็ไปไปเลย
ก็ bye bye เลยเพราะว่าจะให้ขวัญมานั่งทนตอนที่ขวัญสร้างครอบครัวตอนที่ขวัญมีลูกก็ไม่ใช่เรื่องเราอยากมีคนที่ดูแลเราได้ใช่ไหมพี่
ครับ
ความสุขทั้งทางกายทางใจใช่ป่ะถ้าอยู่ไปแล้วมันทุกข์อย่างเงี้ยอยู่คนเดียวก็ได้
อืม
ใช้เวลาตัดสินนานไหมสามเดือน
ขวัญไม่เคยเลิกกับใครเลยถ้าเกิดขวัญไม่เจอเรื่องที่มันต้องเลิก
แล้วเคยอกหักไหม
โอ้ยเคยเคยคิดว่าคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบว่าใช่ดูแลเราดีคนสุดท้ายแล้วแหละ
คนสุดท้ายแล้วของชีวิต เออ
สุดท้ายก็แบบว่าผิดคำพูดแล้วแบบว่าบอกว่าตัวเองไม่ผิดอ่ะบอกว่าจัดการเรื่องนี้ไปแล้วแล้วถึงเวลาก็แบบว่าไม่ได้ไปทำใช่
อ๋อ ก็เลยแบบอันเนี้ยสัจจะเลยถือว่าเป็นเรื่องหลัก
ขวัญไม่ชอบคนพูดโกหก
โกหกนิดนึงก็ไม่ได้
คือเรื่องนิดเดียวจะโกหกทำไมอ่ะชีวิตคู่กันนะพี่ที่เรามาอยู่ด้วยกันไปนอนด้วยกันกินอยู่หลับนอน
อืม
อืม
เราจะมานอนหลับตาได้สนิทได้ไงในเมื่อเรารู้ว่าแบบคนข้างๆแม่ง
อืม
ไม่ไม่กับเราร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนโมโหแล้วนะเนี่ย
นี่ตอนนี้โสดเหรอ
ไม่โสด
มีคนคุยอยู่กี่คน
ถามให้บ้านแตกอีกแล้ว
แล้วถ้าเกิดคนที่เข้ามานี่ทุกคนต้องฝ่าด่านแม่หมดทุกคนป่ะ
ไม่นะคะ แต่ว่าคนจะเข้าบ้านคนอื่นน่ะคุณก็ต้องทำความเคารพเจ้าของบ้านก่อนถูกป่ะ
อ่า
ขวัญโตมาขวัญก็มีเจ้าของของขวัญคือคุณพ่อคุณแม่
อืม
อืม
คุณพ่อไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนเดียวที่เป็นตัวแทนก็คือคุณแม่
อืม
อืมก็สวัสดีหน่อย
ก็ต้องถูกคอกันหน่อยแหละ
ใช
เอ่อ
เรื่องคู่เรื่องอะไรแม่แบบมีมีบอกว่าเออเกเกณฑ์ประมาณไหนยังไงเออเลือกนะต้องอย่าง
เลเวลความห่วงเออ ลดลงไหม
แม่เป็นห่วง
จากตอน
นั้นอย่างนี้
ไหมพี่
เด็กๆอ่ะ
แม่เป็นห่วงปะ
ตอนพี่เริ่มสามสิบแม่พี่ก็คือผลักแล้วนะ ไป
จริงเหรอ
ไปนะคนนี้แหละเอาคนนี้ไปเลยไปไป
เออเออเหมือนกันแม่ก็เป็น
เออ
เห
พี่
ไม่ห่วงนะไม่
รอ
ไป
ห่วงเลยนะ
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
ไป อายุเยอะแล้วเดี๋ยวมีลูกไม่ได้ไปเถอะไปเลย
แล้วเราอ่ะพร้อมไหม
แม่พร้อม
อ่าพร้อม
ใช่
พร้อมแต่คนอื่นไม่พร้อม อ้าว
มันยังไม่ใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะพี่
มันไม่มีใครใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขวัญเชื่อพี่
เออ อย่าอย่าให้เขาตัดสินใจเองให้เขาตัดสินใจ
ก็นุ้ยถึงบอกว่ามันไม่มีใคร perfect
รู้อย่างน้อยใจเขาต้องไปก่อนแต่ใจต้อง perfect
แหมถูกคอเลยนะเรื่องมากเหมือนกันนะถูกคอกันเลยนะ
หนูและอนาคตหนูตามพี่แท่งชัวร์ แต่ว่าคือเราเอายังไงก็ได้พี่จะแต่งงานอายุสี่สิบ สี่สิบห้าก็ได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
โอเค
ไม่ได้ห่วงว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก
ไม่ไม่เป็นห่วงเอาที่เรามีความสุขอ่ะมันเลยจุดที่แบบว่า
อ๋อ อ๋อมันเลยจุดที่แบบ
อยากแต่งงานมีครอบครัวอายุยี่สิบห้าจะต้องแต่งงานจะต้องมีลูกแล้ว
อ๋
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยอืม
มันเลยมาแล้วตอนนี้ก็เลยชิวๆ
อ
ใช่
เอออีกหนึ่งสิ่งต้องถามขวัญก็คือว่าขวัญเนี่ยมีความแซ่บทุกคนก็คือแซวบ้านเบี้ยวแต่ขวัญก็คือมั่นใจว่าใช่ค่ะก็คือหนูแต่งรูปหนูก็คือรูปหนูหนูต้องสวยก่อน
เออมันเป็นจังหวะที่ว่าเราอยู่กับอาจารย์หลายๆคนแล้วเราก็ต้องการแต่งรูปให้สวยบีบหน้าบีบตัวบีบนู่นบีบนี่จนกระทั่งทุกคนสวยหมดแต่ว่าข้างหลังมันเบี้ยวอ่ะแต่เรามาไกลแล้วไงก็เลยแบบเออไม่ไหวแล้วว่า
เออ
ช่างหัวมัน
เหนื่อยแล้วเออเรา
บ้านเบี้ยวก็เบี้ยว
ทุกคนสวยไม่เป็นไรตัวเราสวยเราก็ลงไปเลยก็เลยเป็นวลีที่หนูพูดว่าแบบเออเราแต่งรูปให้ตัวเราสวยเราไม่ได้แต่งให้บ้านเราสวย
เลิศ
อื
แต่หนูมีวลีเด็ดหลายอันเนาะ
ม
ใช่
เออมีเทคนิคการสอนไหม
ขวัญก็ ไม่นะคือขวัญตอบแบบจริงๆอ่ะพี่
ความตรงอะนะ
พี่เขาก็สอนเราว่าบางทีคำตอบอะไรที่มันแรงๆอ่ะ
อ๋อ
ก็เฉยไฉไปเลยเปลี่ยนเรื่องพูดไปเลยแบบว่าพี่ๆ
พี่ไหน
พี่
บางคนรุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
หรือบางคนแล้วก็จะพูดบอกว่าให้ตอบไปเลยไม่ต้องโกหก
เออ
มันก็แค่ตรงนั้นอ่ะพอคนเขาอยากรู้เขาจบเรื่องการอยากรู้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะเข้าใจ
อืม
แล้วเวลาขวัญไปสัมภาษณ์เนี่ยมันก็มีอยู่สอง
เลือกเลือกวิธี
วิธีว่าเราจะเอาแบบไหน
เลือกวิธีตรง
ใช่เราก็เลยเลือกวิธีตรงเพราะว่าก็ตอบมันจะได้จบ
อืม มีมีมีวลีอะไรบ้าง
อยากแต่งงานตั้งแต่อูแวนี่ยังไงวลีนี้
ก็เออมันเป็นจังหวะที่เขาถามว่าแบบขวัญไม่อยากแต่งงานหรอเห็นเพื่อนๆคนอื่นที่อายุเท่าขวัญแต่งงานไปแล้ว
อ๋อ
อืม
หนูก็จะบอกว่าหนูอยากแต่งงานตั้งแต่หนูเกิดแล้วค่ะตั้งแต่อูเวอูเวหนูก็อยากแต่งเลยเพราะว่าเรา
ก็เลยเป็นวลีว่าอยากแต่งงานตั้งแต่อูแว
ใช่ผู้หญิงอ่ะเราก็จะดูซินเดอเรลล่าถูกป่ะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เด็กอ่ะแต่งงานกับเจ้าชายขึ้นรถฟักทอง
มันหล่อหลอมเรา Happy Ending
อื
เออมีเจ้าชายแบบจูบเรามีรองเท้าแก้วนี่มาลาบันเซลผมสีทองทอง
ม ไม่เหมือนแม่มดเหรอ
พวกเจ้าหญิงเนี่ยชอบอ่อนแอ <laughs> แต่ว่าพวกแม่มดเนี่ยเขามีอำนาจเขามี
ใช่
อ่อนแอยังไงนะพี่
power
<laughs>
เข้าใจปะมันไม่เข้ากับฉันเลยเนาะ
เออ
ฉันก็เลยเป็นเป็นแนวแม่มด
แม่มด
แล้วสรุปจะแต่งไหม
หนูอยาก
มีกำหนดไหมมีกำหนดไหม
หนูอยากแต่งหนูอยากแต่งแต่ก็ถ้าเกิดว่าหนูเจอคนที่เขาใช่แล้วเขาแบบรักหนูจริงๆดีหนูคุ้มครองดูแลหนูได้หนูก็แต่ง
อยากอยู่เนาะ เฮ้ยพูดอย่างนี้แล้วคนที่คุยอยู่เขาเขาเสียใจปะ
แต่ให้หนูเจอคนละคน ไม่ได้เสียใจก็รักไม่รักแต่ว่ามันไม่ใช่จังหวะเวลาที่เราจะมานั่งสร้างครอบครัวกันตอนนี้อ่ะคือมันเป็นจังหวะที่เราต่างคนต่างสร้างตัวเองกันถูกป่ะแต่มันไม่ใช่
เออ จังหวะไหนอะ อ๋อโอเค
พัฒนาตัวเองให้แข็งแรงก่อน
จังหวะที่ ใช่
แล้วก็ดูกันไปคุยกันไป
ใช่ ใช่ว่าขวัญมีความสุขกับการทำงานไง
ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันสมมติถ้าเจอนะก็ไม่ต้องแต่งก็ได้ก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ก็ได้
เออ
ไม่ได้ต้องแต่ง
เนาะ
แต่มันยังไม่ใช่เวลานี้
ยังไงสักวันหนึ่งในชีวิตหนูหนูก็ต้องได้แบบว่าเออเข้า
จะได้เห็นขวัญอุษามณีเข้าพิธีแต่งงาน
เออเข้าบ่งเข้าโบสถ์เจ้ามีเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยมีรถฟักทอง
โอเคและขอฝากวลีเด็ดไว้ตรงนี้เลยว่า
ไปทำ ว่าอะไรพี่
ได้เวลาจับมีดต้องห้ามจะเป็นการบอกถึงว่าห้ามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นหนึ่ง
โอ้ย ห้ามที่ขวัญจับมาก็คือ
เฮ้ยอะไรห้ามอะไร
นี่
โอ้
ห้ามช่วย
ห้ามช่วย
เฮ
ฮะ
้
แข่งกันทำ
เย้ ป่าช่วยเตรียมวัตถุดิบหน่อยสิโอ้โห ทำไมทองเยอะขนาดนี้ป่า
อ้าใจใจเย็นใจเย็นผมเดี๋ยวคอขาด
ทำไมทองเยอะอย่างนี้อ่ะ
โอ้โหถ้าทางจะอยากได้มากคือช่วงนี้กำลังจะแจกทองครับทุกคนนะฮะพอดีเอานี้หยิบมือถือขึ้นมาหยิบมือถือขึ้นมาแล้วสแกน
ทำไม
คิว อาร์ Code นี่บนถุงข้าวมาบุญครองนี่
โอ้ตรงนี้
ใช่แล้วข้าวมาบุญครองของเรานะครับกำลังมีแคมเปญพิเศษแคมเปญสี่สิบสี่ปีข้าวมาบุญครองจัดหนักแจกทองทุกสัปดาห์ซื้อข้าวมาบุญครองที่ร่วมรายการนี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับทองทุกสัปดาห์ลุ้นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าทุกสิ้นเดือนแล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ORA Good Cat จี ที หนึ่งคัน
ว้า
รวมมูลค่ามากกว่าสองล้านบาท
ว โอ้โห
ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็ซื้อข้าวมาบุญครองมาแล้วใช่ไหมครับเปิดถุงเทข้าวออกไว้
ค่ะแล้วไง จ้ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะเจอรหัสนะครับภายในถุงนี้ก็สแกนได้เลยครับ
แล้วไงต่อ
คิว อาร์ Code นะครับที่หน้าถุงหรือ แอดไลน์ แอดมาบุญครองไรซ์เข้าไปที่เมนูสะสมแต้มลุ้นรางวัลแล้วก็กรอกรหัสได้เลยจับรางวัลนะฮะทุกสัปดาห์ถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นนี
อ๋อฮะ แล้วซื้อที่ไหนล่ะคะป๋า
่ หาซื้อข้าวเมืองคลองนะครับได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับชั้นนำช่องทางออนไลน์นะฮะก็ Shopee Lazada แล้วก็ช่องทางน้องใหม่สั่งซื้อได้เลยนะครับใน ไลน์ แอดมาบุญครองไรซ์ติดตามรายละเอียดและกิจกรรมนะฮะได้ที่ ไลน์ แอดมาบุญครองไรซ์หรือ Facebook ข้าวมาบุญครอง
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ไหนๆก็ไลฟ์สไตล์ข้าวมาบุญครอง
ป๋าแล้วป๋าเอาข้าวมาบึงคลองมาถุงเดียวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วหนูจะได้ทองไหมอ่ะถ้าอย่างนั้น เอาจากคอป๋านี่
โอ้อย่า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 โอ้
เอามาดิ เอามา
คุณได้มาอย่าโอ้ขอจะขาดโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทองมา เอามาเลย มาเริ่มค่ะกับภารกิจ
ห้ามช่วย
ห้ามช่วยก็คือเราต้องทำกันคนละหม้อ
ครับ
น้องขวัญทำไว้ยี่สิบแปดนาทีของเราใช้เวลายี่สิบนาที
น้องขวัญทำอะไรไว้บ้างจำไม่ได้
นี่เอา
เอายัง
จับเวลา
เอานี่ไปก่อนเอารากทุบก่อน
พี่นุ้ยเอาลาไปหมดเลย
พี่นุ้ยเอารากไป
นิสัย
นี่นี่นี่
อ่าอ่าอ่าไปไปไป
เอ
เอามีแค่สองต้นเหรอพี่นุ้ย
อ
เออ
เรียงลงมาเลยพอแล้วพอแล้ว ใช่ใช่แล้วก็ใส่หม้อเลย
ใส่หม้อเลยปึ๊บแล้วก็
ใช่
หมูเยอะไปไหม
เราไม่แบ่งให้เพื่อนเลย
ไม่น้ำมันขนาดนี้นะ
ได้ได้เออทุบเลย
ป่าเขาถอดเสื้อแล้วนะ
ไม่ถนัด
อ่ะ
อันนี้พอแล้วพี่แล้วก็พี่เอาใส่หม้อ
เหมือนมีอยู่สองแขน
ใส่หม้อนะ
อืมใช่แล้วเอาน้ำมันงา
ทำไงไป
น้ำมันงาหมด
อ่ะ
เอาอันนี้มาใส่ในนี้ก่อนก็ได้เราเอาปลาหมึกมาใส่เลย
โอ้ยนี่ใส่ นี่ใส่
ขวัญ
เอ้ยพี่นุ้ยอะไม่ยุติธรรมอะแล้วพี่เอาปลาหมึกเข้าไปคั่วๆในนี้หน่อยคั่วๆในนี้
ขวัญ อย่าดิอย่าช่วยดิ
เฮ้ยแต่อันนี้มันน้อยไปนะขอเบิกไม่ได้เหรอ
เออขอบอกไม่ได้หรอ อันนี้น้ำมันงาหรือน้ำมันตะเกียง
เท เท น้ำมันงานน้ำมันงานเดี๋ยวเทครับ
หุยทำไมใช้หมดเลยอ่ะ
เอา
เราใส่ เราใส่นี้เลย โอ้แล้วก็กระเทียม
กระเทียมกระเทียมหมดแล้วอ่ะเบิกกระเทียมหน่อยครับ เบิกกระเทียมด้วยเบิกกระเทียมด้วย
ทำไมเป็นคนเกเรอย่างเงี้ยฮะ ฮะเราเนี่ยพี่นุ้ย เกเรขี้รังแก
ขวัญ
เช็ดมือพอดีเลย ซีอิ๊วกับน้ำปลาใส่ไปพร้อมกันสองอันเออใส่ก่อนแล้วก็พอแล้ว
เหลือสิบห้านาที
เยอะไหม
เฮ้ยมาทับอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
เราระแวงไปหมดเลย
เออใส่ซีอิ๊วแล้วพี่ก็บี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 ก่อน
ซีอิ๊วพอไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พอพอพอ
พอแล้วเหรอ ใส่วุ้นเส้นเปล่า
เออเออวุ้นเส้นวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
อย่ามาลอกข้อสอบได้ป่ะ
ไม่ใช่ก็ตอน
เอาออก
มันเมนู
ตอน
มาหั่นก่อนเอาเอา
เดียวกัน
อ๋อ
ออกมาหั่นก่อนเอาออกมาหั่นแล้วพี่ก็หั่นเล็กๆๆๆทีๆใช่แล้วพี่ก็เอา
เอาอะไร
เอาอันนี้มาใส่เข้ามาในนี้
เหมือนมาคนละรายการอะ
ใส่อันนี้ไปหน่อย
อ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
สงสารลูกหนูอ่ะเออพอแล้วพอแล้วพี่แล้วก็เอาอันนี้ใส่ยัดไส้เลย ไม่เราจะได้ไม่ต้องใช้ไม้จิ้ม
ป่าเขาก็ไวทันยัดไส้นะ
วางไว้ก่อน
ยัดไส้นี่เป็นคนไม่ชอบอย่างแรงเลยอะ
ใช่ ใส่เยอะๆเลยพี่ใส่เยอะ
ยัดไม่จริง
ๆรักกูหลงกูรักกูหลงกู
นี่ได้ได้ข่าวว่ามีหมอดูดีเหรอ
ใช่พี่
หมอดูหมอดูอะไรดูลายมือหรือว่าดูดวง
ล่าสุดยังไง
อ๋อมีสองคนมีคนนึงไม่ต้องจับแตะไพ่เลย
เฮ้ย
คิดคำถามอะไรคิดในใจเลยเนี่ยปิดปิดพอแล้วพี่มา
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้ใส่ไอ้พริกไทยนะ
อ๋อลืม
พี่ก็ว่าตอนอร่อยมันมีเค็มๆอยู่นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วพี่เอาช้อนบีบี
แค่จับไพ่แล้วบอกแบบตรงเลยเหรอ
ตรงโดยที่เราไม่ต้องถามคำถามกับเขาเลยอ่ะเราคิดคำถามในใจแล้วเราก็ให้เขาเปิดไพ่เขาเปิดไพ่เสร็จแล้วเขาก็บอกหมดเลยว่าอะไรอะไรอะไรแล้วก็มี
เฮ้ย
อาจารย์อีกคนนึงบอกแค่วันเดือนปีเกิดอะค่ะแล้วที่เป็นคนบอกให้ขวัญเอาเล็บออกให้ถือศีลนี่แหละ
เออฮะ คนนี้เป็นไงเราเจอกันได้ไงเราเจอได้ไงพูดสิ
ใช่ ขวัญดู YouTube
ขวัญถ้ามาขอข้าวกินหน่อยอีกนะ
หรอ
เอาหมอดูมาด้วย
ไม่ใช่อย่าทำอะไรยากอย่างนี้
เหลือแปดนาที
เดี๋ยวนี้ปลาหมึกใส่
พี่ต้องวนยูเทิร์นกลับมาใส่ใหม่เนี่ยโอ้ย
โอ๊ย
สาธุ
เลยเอาใส่อันนี้ด้วยใส่นี้ด้วยใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ใส่ลงไปในหม้อเหรอ
ใส่ใส่ลงไปในหม้อเลย
ใส่ลงไปได้ไหน
ใส่เลยแล้วก็บี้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 
ลอง
สี่นาทีครึ่ง
ว้าย
อุ้ย
อร่อยมากเลย เอาอันนี้ใส่ไปดีกว่าเนาะ
เฮ้ย
เราจะไปเล่นกับเขาไม่ได้เพราะเราเพราะเราไม่เซียน
มีทำเพลงขู่ด้วยอ่ะ พี่แท่งตัดอย่างละครึ่งครึ่งเอาเดือดแล้วใส่เลยพี่ใส่พริกไทยด้วย
เดี๋ยวแล้ว ใส่แล้ว
อะไรอ่ะทำไมได้แบบได้การดูแลเป็นพิเศษอ่ะ
ก็พี่นุ้ยแบบว่าเก่งอยู่แล้วเลี้ยงครอบครัวอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ จืดมาก
เออ
อุ้ย
ได้แล้วแหละพอแล้ว
ชัวร์นะ
เสร็จแล้วนะ
โอ้โห
ขอหน่อยดิ
อะไรอ่ะไม่ให้
เอาทุกอย่างเลยอ่ะเพราะว่า
ไม่ให้
หม้อพี่นุ้ยเขาคืออุดมสมบูรณ์อ่ะ
ไม่ให้
พี่คือมีทุกอย่างเยอะสุด
โหดูดิ ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ของเราก็ไม่แพ้เขา
เอาละครับมีการสลับชามสลับถ้วยกันนะครับ
เอามาเอามา
เดี๋ยวทีมงานจะบอกนะครับว่าที่ชิมไปแล้วบอกว่าอร่อยกว่าคือชามของใคร
เออมันก็คล้ายๆกันเนาะอันนี้ชามแรกนะ
คือสรุปอะพี่ทีมงานเราก็เอาอันเนี้ยมาจากถ้วยเดียวกันนี่แหละ แล้วเขาก็ให้เรามานั่งตีกัน
ไม่มั้ง
ชิมค่ะหนึ่งสองสาม หมูแข็งอะหมูใบช่อแข็งอะกลิ่นน้ำปลาโดด
อร่อยแต่ว่าหมูแน่นไปหน่อยอ่ะ
รสชาติอะรสชาติ
มันอร่อยนะ
รสชาติดีนะอืมรสชาติดี
อ่ะมาเอาอีกชามมึง
อันนี้ของพี่แท่งแน่เลยอ่ะ
ใช่ป่าวะ
แต่พี่เอาเอาวุ้นเส้นเอามาทำเป็นปั้นอย่างนี้หรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่ไม่หรอพี่เอาวุ้นเส้นมาใส่แต่ตัวยัดไอ้นั่นอย่างเดียวไม่ให้หรอ
เออว่ะ
เอาละ วิจารณ์ไปซะเยอะเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
คือเป็นรสชาติที่แบบว่าทำทุกวันทำมานาน
เชี่ยว เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญคือรู้เลยว่าต้องแบบว่าเป็นคุณแม่ทำอ่ะ
อันไหนชนะ
จานสอง
เปิดดูข้างล่างใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ
ชามที่อร่อยถูกใจขวัญ
พี่นุ้ย
ได้แก่ เออ
เห็นไหม หนูบอกแล้วว่าเป็นคุณแม่
อืม ก็เบเบนะตามร้านข้าวถุงทั่วไปก็มีนะจริงๆรสนี้
สำหรับวันนี้นะคะจานที่ชนะนะคะนั่นก็คือ
ลองกินดิ
จานพี่นุ้ยแต่ว่าหนูถือจานพี่แท่งอยู่นะ
เออ
โอ้โหอ่าแต่วันนี้นะคะเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าจานของนุ้ยชนะนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะมาดูซิว่าป๋าแท่งกับนุ้ยนะคะจะไปขอข้าวใครกินและเมนูเด็ดนั้นคือเมนูอะไรในรายการขอข้าวกินหน่อยค่ะ
ครับ ใช่แล้ว ขอข้าวกินหน่อย
แล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับขวัญอุษามณีและเราสองคนไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องอ่ะเห็นปะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ใช่
ใช่ไหมมันจะเป็นไปได้ยังไง
ขวัญอุสามณีและเราสองอ่ะแชมป์
ขวัญอุษามณีและเราสองคนลาทุกคนไปก่อนนะครับ
ฟุกฟุกเห็นฮะ
ลาเถอะ
จะมาย้ำทำไม
สวัสดีค่ะ
ลา
เชื่อไหมมีผู้ชายคนหนึ่ง
อะไรวะ
เขาเนี่ยนะไปงานแต่งงานของคนในวงการบันเทิงทุกคนเลย
งานพี่นุ้ยปัดได้ไปปะ
ไป
งานเนี้ย พลิกล็อกที่สุดในชีวิตเลย
จำไม่ได้เหมือนกันเหรอ อ๋อ
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมกูไปวะ
พี่แท่งแล้วพี่แท่งสนิทกับพี่พี่นุ้ยอยู่แล้วป่ะ
ไม่สนิท
แล้วทำไมอ่ะจะไม่ไปหรือไงล่ะจะย้อนเวลากลับไปไหมล่ะ
พี่แท่ง
ไปมาแล้วอะดิ
อ่ะไปจับมีด